สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปความเปลี่ยนแปลงของเกม Phasmophobia ที่เกิดขึ้นใน patch 0.8.1 ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยผมก็จะมาพูดถึงเฉพาะของใหม่ที่เพิ่มเข้ามา และความเปลี่ยนแปลงสำคัญๆเท่านั้นนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ อย่างแรกก็จะเป็นของต้องสาปใหม่ Monkey paw หรืออุ้งมือลิง สำหรับของต้องสาปนี้ก็จะเป็นอุ้งมือของลิง หรือไม่แน่อาจจะเป็นของคนก็ได้ แต่จะเป็นของอะไรนั้นก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น สำหรับการใช้งานเบื้องต้นนั้น เราจะต้องขอพรจากอุ้งมือนี้โดยการพูดใส่อุ้งมือ หรือไม่ก็สามารถตั้งค่าเป็นเทคแล้วคลิกขวาเพื่อเลือกพรก็ได้ เมื่อขอได้นิ้วมือก็จะพับลง แล้วก็จะเกิดผลตามที่ขอ โดยจำนวนพรที่ขอได้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวคูณความยาก ถ้าหากตัวคูณอยู่ที่ 0 ถึง 1.99 เท่า ก็จะขอได้ 5 พร 2 ถึง 2.99 เท่า ก็จะได้ 4 พร และมากกว่า 3 เท่าก็จะขอได้ 3 พร นอกจากนี้พรที่เราขอได้ก็ยังสามารถเช็คจากโน้ตที่กระจายอยู่ทั่วไปในแผนที่ Sunny Meadow ได้อีกด้วย ซึ่งขึ้นชื่อว่าของต้องสาปแล้ว ก็ย่อมมีผลด้านลบต่อผู้เล่นแน่นอน แต่สำหรับข้อมูลของอุ้งมือลิงนั้น ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นการปรับสมดุลของเกมหมวดปรับแต่งความยาก หรือ Custom Difficulty ซึ่งการปรับในครั้งนี้ก็จะเป็นการ nerf จำนวนเงิน และค่าประสบการณ์ให้น้อยลง และจำกัดตัวคูณสูงสุดไว้เพียง 15 เท่าเท่านั้น เพื่อที่จะไม่เป็นการโกงมากเกินไป ดังนั้นถ้าหากใครที่อยากจะเล่นหมวดปรับแต่งความยาก เพื่อที่จะหวังเงินและค่าประสบการณ์เยอะๆแล้วล่ะก็ แพทช์นี้ก็จะไม่ง่ายอีกต่อไปแล้วครับ นอกจากการจำกัดตัวคูณไว้เพียง 15 เท่าแล้ว ผู้พัฒนายังได้ปรับกฎเกณฑ์ที่ทำให้ตัวคูณลดลง ถ้าหากปรับเลือกการตั้งค่าบางอย่างที่หักล้างความยากกัน เช่น การตั้งให้เบรกเกอร์พังแต่เปิดไฟฉายได้ หรือการตั้งให้ค่าสติเริ่มต้นเป็น0แต่ปรับให้ยาเพิ่มค่าสติมากกว่า 25% เป็นต้น นอกจากนี้ยังปรับเปลี่ยนตัวคูณสำหรับ Apocalypse Challenge อีกด้วย คือหัวกะโหลกทองแดงจะเป็น 6 เท่า หัวกะโหลกเงินจะเป็น 10 เท่า และหัวกะโหลกทองจะเป็น 15 เท่า ส่วนคลิปแยกแบบละเอียดนั้น ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความยากใหม่ Insanity ความยากสำหรับคนที่คิดว่าความยากระดับ Nightmare นั้นยังเป็นของกล้วยๆแต่ความยากนี้ก็จะเป็นการปรับให้มีความยากเพิ่มเติมจาก Nightmare ไปอีกขั้น คือผีจะให้หลักฐานเพียงแค่หนึ่งอย่าง ค่าสติเริ่มต้น 75% ยาเพิ่มค่าสติเพิ่มครั้งละ 20% ไม่มีของต้องสาปผีมีการเปลี่ยนห้องบ่อยกว่าเดิม และรอยนิ้วมือจะคงอยู่เพียง 60 วินาที โดยที่แลกมาด้วยการได้ตัวคูณความยากขึ้นไปถึง 6 เท่า หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นความยากระดับหัวกะโหลกทองแดงของ Apocalypse Challenge เลยทีเดียว ถ้าหากใครที่ชอบเล่นความยากระดับ Nightmare เป็นประจำอยู่แล้ว ความยากนี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณก็เป็นได้ ต่อจากความยากใหม่แล้วก็ยังมี Challenge Mode ที่จะท้าทายความสามารถของคุณด้วย Challenge ที่ผู้พัฒนาทำขึ้นมาเอง ซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนเป็น Challenge ใหม่ทุกๆ 1 อาทิตย์ เป็นจำนวน 26 Challenge ซึ่ง Challenge แต่ละอย่างก็จะมีให้เล่น 2 รอบต่อปี หรือเรียกง่ายๆว่า Challenge 1 ชุดจะครอบคลุมเวลา 6 เดือนก่อนจะวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ โดยถ้าหากเล่นตามแผนที่ที่ Challenge กำหนดมาแล้ว ตอบผีถูก 3 ครั้ง ก็จะได้เงินในเกมเป็นจำนวน 3,000 US ดอลลาร์อีกด้วย แต่ถ้าแค่อยากเล่น Challenge เฉยๆในแผนที่อื่นก็ได้เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ เราไม่ต้องเสียเงินในเกมเลย เพราะโหมด Challenge เขาจะออกของมาให้ตามชนิดของ Challenge นั้นๆ ดังนั้นก็เวียนว่ายตายเกิดได้เต็มที่เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นการอัปเดตหน้าร้านค้าสำหรับซื้อของ โดยได้มีการเพิ่มระบบตะกร้าใส่ของ ซึ่งสามารถเลือกของไว้ แล้วทำการเพิ่มไปยังเกมที่เรากำลังจะเริ่มเล่น หรือจะกดซื้อเพิ่มก็ได้ ก็ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน loadout ไปมาจนวุ่นวายอีกด้วย แถมถ้าตายก็ยังซื้อของใหม่ได้ง่ายๆในคลิกเดียวด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มระบบเพิ่มของเข้าเกมอัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องไปกดปุ่มเพิ่มของเมื่อเริ่มเกมใหม่ด้วย ก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้เล่นได้สะดวกมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มแถบอุปกรณ์ทั้งหมดมาให้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มของทั้งหมดได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นการปรับในส่วนของไม้กางเขน ที่มีการปรับหน้าตาใหม่เล็กน้อย และมีการปรับเอฟเฟกต์เมื่อไม้กางเขนถูกใช้ด้วย โดยไม้กางเขนจะลุกเป็นไฟเมื่อถูกใช้ และเมื่อถือไม้กางเขนไว้ในมือ ผู้เล่นก็จะโยนไม้กางเขนทิ้งเองตอนไฟลุกขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่ epic มากก็ไก่ล้านตัวเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยครับ ส่วนของใหม่อื่นๆ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆนะครับ เพราะมันค่อนข้างเป็นรายละเอียดปลีกย่อย โดยอย่างแรกก็จะเป็นการเพิ่ม rune หรือสัญลักษณ์ประหลาดเข้ามาภายในห้องล็อบบี้ ซึ่งก็จะเป็นการบอกใบ้ถึงอะไรบางอย่างในอนาคต โดยเราสามารถหาคำใบ้และคำตอบได้ภายในเกมแต่ละด่าน ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะลองหาเอง แต่ก็โดน spoil คำตอบตอนที่กำลังไลฟ์ซะอย่างนั้น เลยไม่มีอารมณ์หาละ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าอยากจะหาเองก็พยายามหลีกเลี่ยงเฉลยแล้วกันเนาะ แต่มันก็เป็นปริศนาที่แอบยากจริงๆนั่นแหละนะ ถ้าไม่มีอารมณ์หาก็ลองหาคลิปในเน็ตดูกันเองได้นะครับ ผมจะไม่ spoil หรอกนะ ต่อมาก็จะเป็นการอัปเดต shader ของไฟ UV ที่ตอนแรกมันก็จะ bug ๆตามคลิปเลย ตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติอย่างที่เคยเป็นแล้ว ดีใจมากเลยครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นการปรับผลของไพ่ The Tower ที่จะเป็นการเพิ่มค่ากิจกรรมหรือ Activity ของผีให้มากขึ้นเป็นเวลา 20 วินาที ต่อมาก็จะเป็นการปรับระบบแสงให้กับเกล็ดหิมะทำให้เวลาไฟส่องโดนก็จะไม่เป็นสีเทาเหมือนขี้เถ้าอีกต่อไป ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์หยดฝนตรงหน้าต่างในขณะฝนตก รวมถึงการเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ให้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นการปรับให้การ spark ของคัทเอาท์ที่พังอยู่ ให้ตัว spark กระเด้งเมื่อกระทบกับวัตถุ แทนที่จะทะลุไป ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของวงแหวนเรียกผีหรือ Summoning Circle ซึ่งเมื่อค่าสติเป็นศูนย์แล้วพยายามจุดเทียนของวงแหวน เทียนก็จะดับทันที ทำให้ไม่สามารถจุดได้ ยกเว้นถ้าเหลือเป็นแท่งสุดท้ายแล้วจุด ผีก็จะหลุดออกมาจากวงแหวนแล้วล่าทันที โดยไม่ถูกจับในวงแหวนก่อน ดังนั้นก่อนจุดก็ควรแน่ใจว่าค่าสติมากพอจริงๆนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ รวมถึงการแก้บั๊ก ผู้ชมก็สามารถเช็คเพิ่มเติมได้จาก patch note ของตัวเกมได้เลยนะครับ หรือจะดูจาก patch note ที่แปลแล้วจากภาพที่ผมทำมาให้ดูก็ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ